YADAGamecenter บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecenter ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง JetoZA ด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับกำลังตามหาร้าน gift game pass และขายของในแบบต่างๆใน Roblox อยู่ใช่ไหมล่ะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Nemo Shop บริการที่จริงใจ บริการไว ไว้ใจได้ มีกิจกรรมหน้าเพจ Facebook แจกของฟรีตลอด หากสนใจรายละเอียดที่ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมในช่อง JetoZA Channel กันอีกเช่นเดิมนะครับแน่นอนครับผมจะพาทุกคนครับไปสอนตีมังกรนะครับชั้น เจ็ด แปด เก้า สิบ หรือว่าตั้งแต่ชั้นแรกก็ตามครับซึ่งผมจะตีเป็นชั้น สิบ ให้ทุกคนได้ดูนั่นเองครับซึ่งของผมเนี่ยมันค่อนข้างกากอยู่แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าทำเป็น guideline ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันเนาะเผื่อที่ทุกคนนั้นจะได้หาของนะครับให้ใส่ให้กับตัวละครนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเพราะสุดท้ายแล้วเกมนี้เนี่ยการฟาร์มมังกร การฟาร์มวัวและการฟาร์ม Hydra ถือเป็นหัวใจสำคัญในการหาอุปกรณ์ให้ตัวละครคุณใส่ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเอาเป็นว่าถ้าคุณอยากรู้แล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ยวันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ J E J E J E เพื่อรับส่วนลดอีก ยี่สิบ บาทด้วยนะครับแน่นอนครับการตีบอสมังกรเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวลำดับที่ สาม ในการตีครับเพราะว่ามันก็จะมีบางเซตที่ใช้กับบางตัวละครเท่านั้นจริงๆครับมันก็อาจจะใช้ได้กับทุกตัวแหละในช่วงเริ่มต้น แต่ว่าเราทำการคำนวณมาแล้วครับแล้วก็แนะนำผู้เล่นใหม่ไปค่อนข้างเยอะแล้วครับว่าให้เรียงเป็นวัวนะครับ Hydra แล้วก็มังกรนั่นเองครับซึ่งถ้าเราได้เซต Hydra ไปแล้วเนี่ยเราจะตีมังกรได้ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเรามาเริ่มกับเซตกันก่อนเลยกันครับว่าแต่ละเซตเนี่ยทำอะไรได้และใส่กับตัวประเภทไหนได้บ้างนะครับซึ่งอันแรกครับเซตผู้บัญชาการนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเวทหรือกายภาพก็ตามนะครับสูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราเข้าเป้าเอฟเฟกต์ด้วยเช่นกันครับเรียกง่ายๆว่ามันมีโอกาสแปะ debuff นู่นนี่อะไรได้เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองละกันนะครับโอเคไหมฮะ ถ้ากับว่าเซตนี้เนี่ยเอาจริงแล้วมันเหมาะกับเมลคลีอย่างมากๆเลยนะครับ หรือว่าเหมาะกับตัวละครที่เป็นสาย ซี ซี สายแปะอะไรต่างๆนานา แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะบางนั่นเองครับ มันแรงแต่มันบางนั่นเองเนาะ จึงไม่ค่อยมีใครใส่เท่าไหร่นั่นเองละกันเนาะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณสามารถไปหาออฟหลักเป็นหลักได้เช่นกันครับทำให้ตัวละครนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โอเคป่ะ ประมาณนั้นนะครับ นี่คือเซตนี้ที่สามารถใส่ได้กับทุกตัวในเกมเลยนั่นเองครับ แต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกครับไม่ค่อยมีใครใส่กันเท่าไหร่นั่นเองละกันนะครับ ต่อมาครับเซต ผู้ไล่ล่านะครับหรือว่าเซตจุดอ่อนที่เราพูดถึงกันนั่นเองครับในคลิปที่แล้วเนี่ยเรามีการพูดถึงเรื่องจุดอ่อนไปเยอะพอสมควรเพราะว่าเราจะต้องเล็งนะครับบอสสามหัวที่เราจะต้องเล็งตรงกลางเท่ากับว่าการทำนะครับ combo ระหว่างบิสกิตกับตัวละครอย่างปาสคานเนี่ยมันต้องใช้จุดอ่อนให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับถ้าไม่ถึงร้อยเนี่ยโอกาสที่จะเบ้ซ้ายเบ้ขวาเนี่ยมันมีจุดมากๆเลยนั่นเองแล้วกันเนาะแล้วก็ตัวละครจากคลิปที่แล้วที่เราพูดไปแล้วเนี่ยนะครับตัวละครอย่างอาเอออาริสุไม่ใช่ไอ้นั่นมันเรื่อง Alice in Borderland ฮัลโหลนะครับอ่ะจากเอ่อเรียกว่าตัวละครอสุราแล้วกันนะครับมันจะสามารถทำนะครับเจ้าตัว จุดอ่อนร้อยได้นะครับมันจึงสามารถล็อกหัวบอสได้เท่ากับให้ปาสคานยิงได้สบายมากๆเลยนั่นเองนะแต่ว่าจริงๆแล้วเซตนี้เนี่ยมันยังมีตัวละครตัวอื่นเหมาะอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครนะครับอย่างแทโอครับที่ตัวละครก่อนหน้านั้น ซี ศูนย์ ถึง ซี ห้า เนี่ยนะครับมันจะใช้เป็นเซต critical ครับเพราะว่ามันยังไม่ cri ร้อยนั่นเองแต่พอคุณทำเป็น ซี หก ไปแล้วเนี่ยนะครับตัวละครอย่างแทโอเนี่ยนะครับได้เซตจุดอ่อนเข้าไปเนี่ยมันจะเก่งมากๆครับเพราะเซตจุดอ่อนเนี่ยจะเพิ่มโอกาสโจมตีจุดอ่อนอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ความเสียหายจากการโจมตีจุดอ่อนเนี่ยถ้าโจมตีจุดอ่อนร้อยเนี่ยบอกเลยว่าแรงโคตรๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับหรือว่าเซตจุดอ่อนเนี่ยหลักๆแล้วมันจะเป็นเซตที่โจมตีแรงขึ้นอยู่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าตีจุดอ่อนนะครับถ้าติดนะจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่ติดเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเท่ากับว่าเนี้ยคุณใส่เซตจุดอ่อนไปแล้วเนี่ยนะครับสี่เซตมันจะโจมตีแรงขึ้นถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับประมาณนั้นถือว่าเป็นเซตที่ดีแต่ก็ล็อกตัวละครครับใส่ได้แค่บางตัวเท่านั้นนั่นเองครับกับตัวละครคลิอย่างแทโอเนี่ยมันสบายมากๆนั่นเองครับต่อมาครับเซตเลือดนะครับก็แน่นอนครับเป็นเซตที่เหมาะกับตัวละครสายฮิวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่าง หลายๆตัวนะครับยูอินะครับหรือว่า ชื่ออะไรอ่ะเออนั่นแหละนะครับหลายตัวเลยผมจำชื่อตัวละครไม่ค่อยได้นะครับประมาณนั้นก็คือใช้ได้หลายตัวเลยแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่า cap เลือดมันเยอะก็จริงแต่มันบางนั่นเองครับมีโอกาสโดนฮิตเดียว เค โอ ได้เลยนั่นเองนะครับหลายๆตัวที่แบบไม่ได้มีค่าบล็อกไม่ได้มีค่าป้องกันมีแต่เลือดเนี่ยเท่ากับว่าป้องกันกับบล็อกมันน้อยมีแค่เลือดเยอะสุดท้ายคุณอาจจะโดนเต็มเม็ดเต็มเหนียวไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็มีแค่บางตัวที่ใส่หรืออาจจะไม่ต้องใส่เลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาไปใส่บล็อกกันและออฟหลักเนี่ยเขาไปหาเป็น เอช พี กันนั่นเองครับเท่ากับว่าแค่นั้นมันก็เพียงพอแล้วนั่นเองละกันนะครับเท่ากับว่าเซตนี้เนี่ยเหมือนเดิมครับมันใส่ได้แค่บางตัวและเซตจุดอ่อนเนี่ยเพิ่มเติมคือใส่ให้กับตัวละครที่เป็นตีบอสได้ด้วยนะครับที่แบบต้องการเล็งบอสหรือว่าเล็งตัวเลือดน้อยเป็นหลักครับเช่นการตีบอสกิลนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือการตีปราสาทวันอาทิตย์นั่นเองครับพวกปาสคานหรือไม่ก็จะเป็นตัวละครอย่างเซอินเนี่ยจะได้ใช้ในวันอาทิตย์เป็นหลักนั่นเองแล้วกันเนาะประมาณนี้นะฮะต่อมานะฮะการลงนะครับหรือว่ากลยุทธ์ในการลงอันนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วครับบอสมันจะตีมันเผาไหม้ซึ่งเราจะอาจจะต้องหายูอีไปช่วยเพราะยูอีมันฮิวได้ด้วยและชุบได้ด้วยเช่นกันเนาะอีวานเอาไว้การ stun ครับถ้าไม่มีอีวานก็ใช้เป็นซีคครับจะดีมากๆเลยแต่ว่าซีคจะต้อง ซี สอง ถึง ซี หก อย่างต่ำๆนะครับเพราะว่ามันมี damage ด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ทีมถึกขึ้นนะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับเท่ากับว่าคุณสามารถเล่นตัวบิสกิตได้แต่ต้อง ซี สอง ครับจะทำให้ทีมถึกมากๆแต่ว่าผมจะเล่นเป็น อี วัน เป็นหลักนั่นเองครับส่วน dealer แนะนำเนี่ยนะครับก็จะเป็นแรเชลแล้วก็เซอินสองตัวเนาะเท่ากับว่าเราใส่ไปแล้วครับสี่ตัวอีวานเซอินแรเชลและยูอีครับส่วนอีกตัวหนึ่งคือรีนานั่นเองนั่นเองครับ นี่คือทีมของผมนั่นเองครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งเซตสวมใส่เนี่ยผมจะใส่เป็นเซตบล็อกข้างหน้าทั้ง สี่ ตัวเลยนั่นเองครับ ส่วนอีวานเนี่ย ไอ ดี นี้ผมจะใส่เป็นป้องกันทั้งหมด สี่ เซตครับ เพราะว่าจะเน้นเอาโล่มาเป็นหลักนั่นเองครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอีวานถ้าดีสุดจากที่ผมทดลองมาใน ไอ ดี รองเนาะแล้วก็ผ่านไปได้ไวมากๆเนี่ยจะใส่เป็นเซตบล็อก สี่ เซตเลยนะครับ แต่ว่าออฟบนเนี่ยจะเป็นป้องกันครับ ออฟอาวุธนอกเป็นป้องกัน ส่วนออฟเสื้อผ้าจะเป็นบล็อกนั่นเองนะกันเนาะออฟบนนะ ส่วนออฟรอง ออฟล่างๆเนี่ยเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยก็หามันดีๆให้มันถึกๆนั่นเองละกันนะครับโอเคนะ ประมาณนี้นั่นเองครับ นี่คือการจัดทีมไม่มีอะไรมาก ส่วนตัวเซอินเนี่ย ผมจะใส่เป็นเซตไฮด้าครับ เพราะว่าไฮด้าเนี่ยเราไปตีมาแล้วถูกไหมครับ อย่างที่บอกครับ การตีมังกรได้เซตไฮด้ามา มันจะทำให้เราตีบอสได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ส่วนเซอินเนี่ยต้องรีบหาไหมไม่จำเป็นนะครับ คุณจะมีการได้รับรายวันนะครับ หรือว่าเป็นรางวัล login ทุกๆวันนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบ นั่นเอง ถ้านับวันที่ผมอัดคลิปในวันนี้เนี่ย มันเหลืออีกเพียงประมาณ แปด วันเท่านั้นนั่นเองนะ ซึ่งคุณก็ได้ตัวนี้ไปแบบฟรีๆนั่นเองแล้วกันเนาะ แต่อย่างที่บอกครับ ไม่ต้องรีบหาครับชิวๆ เดี๋ยวมันก็มานะครับ ซึ่งดันนี้เนี่ยเอาจริงใช้น้อยตัวมาก ยิ่งใครที่มีแทโอนะครับ ซี ศูนย์ ถึง ซี ห้า นะครับ แทบจะไม่ต้องมาเล่นเซตหรือว่าลงมังกรเลยนั่นเองครับ แต่การลงมังกรมันทำให้คุณได้ First Clear ได้ อี เอ็กซ์ พี ครับ แล้วก็ได้ตัว Ruby ด้วยเช่นกันนะครับ ก็แนะนำว่าเคลียร์เท่าที่ไหวนั่นเองนะครับโดยเซอินเนี่ยนะครับความสามารถจะมีการตีติด critical สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับเซอินเนี่ยทำ cri แค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมันก็จะติด cri ร้อยแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะไปลงเป็นจุดอ่อนแล้วก็ damage critical นั่นเองแล้วกันเนาะซึ่งตัวเซอินของผม stat จะประมาณนี้ครับอัตรา critical ไปแล้ว หกสิบเก้า เท่ากับผม cri ทุกดอกแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ก็จุดอ่อนของผมก็ไม่ได้เยอะอะไรครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เองเท่านั้นเองเนาะก็ไม่เป็นไรชิวๆไปเดี๋ยวไปตีกันดูครับการเรียง skill เป็นยังไงเนาะซึ่งสาม skill แรกที่ผมเรียงเนี่ยผมจะเรียงประมาณนี้เลยนะแต่ว่าถ้าให้เรียงใหม่เนี่ยนะครับเราจะเรียงเป็นอย่างนี้นั่นเองครับทำให้มอนตีเบาไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการนะครับ buff turn ต่างๆนานาก็คือ buff อันนี้ buff อันนี้ครับแล้วก็ตีไปเลยแล้วเราค่อยฮิวอีกทีหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหาครับแต่จริงๆอยากจะฮิวอีกสักอันหนึ่งนะเข้าใจป่ะอยากจะฮิวอีกสักอันหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่าฮิวของยูอีเนี่ยพอเราอัพถึง ซี สอง แล้วมันจะเพิ่มปริมาณ damage เพิ่มขึ้นนั่นเองครับพอ ซี หก ปุ๊บมันจาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองละกันนะครับเท่ากับว่าการเรียง skill เรียงให้ดีละกันนะครับอ่ะมาดูกันถ้าผมจะตี auto ล่ะผมจะตียังไงเอาเป็นว่าผมจะลอง auto ตามใจของผมดูแล้วกันนะครับซึ่งเนี้ยผมทำของมาใหม่แล้วผมจะลอง auto ดูว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะเริ่มแรกเลยนะครับตีไปก่อนให้มอนตีเบาและตามด้วยอันนี้ครับและตามด้วย buff อันนี้ครับแล้วก็ตามด้วย heal อันนี้แล้วผมก็จะใส่อันนี้ไปเท่ากับว่าทุก buff ผมมันจะพอนั่นเองแล้วกันนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับพอวนเสร็จปุ๊บผมก็จะมาใส่โล่แล้วก็จะมาใส่นี่อีกทีหนึ่งจบนี่คือการวน skill ที่จบสุดแล้วนั่นเองครับอาจจะใส่เป็นตัวนี้ไปอีกหนึ่งอันเพราะว่ามันจะได้ใช้เนาะถ้ามันรีเสร็จแล้วหรือมีใครตายมันจะใช้ได้ขึ้นมาก็น่าจะเรียง skill ประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคป่ะเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับการเล่นอันนี้นั่นเองนะกันนะครับ ถือเป็นการทดลองฮะกับการวาง skill ถึงสาม skill นะแล้วทุก skill มีเพียงแค่สาม turn เท่านั้นบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเล่นลำบากพอสมควรถ้ามันไม่ได้เนาะ อ่ะดูกันไปฮะ อย่าลืมนะครับว่าเรเชลเนี่ยมี buff จุดอ่อนให้ตัวทุกๆคนอยู่แล้วนั่นเองครับเท่ากับว่ามันก็จะมีประสิทธิภาพในการตีจุดอ่อนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ดูบนหัวเซอินดีๆนะครับ buff ทับกันยับเลยไม่ได้ให้ดู buff ทับนะแต่ว่า buff มัน เฮ้ยจะพูดยังไงดี พูดยากนะฮะอ่ะ buff ไปนะฮะตามนี้อันนี้บนหัวมอนเนี่ยมีลดป้องกันกับโดนกายภาพโจมตีแรงขึ้นเหลือสอง turn นะครับซึ่งไม่รู้ว่าเซอินจะปาดทัน buff ทุกอันที่เรา buff ให้หรือเปล่านะครับ ปึ๊บ อ่ะ heal ไปปึ๊บเรียบร้อยฮะตอนนี้เซอินก็จะตีแรงขึ้นแล้วแล้วก็มี buff จากลีน่าแล้วครับและต่อไปเราจะทำการปาดครับเท่ากับว่านี่ครับข้างบนยังเหลืออยู่ turn หนึ่งนั่นเองครับยังไม่หมดไปนั่นเองเนาะหมดยังยังไม่หมดนะยังมีโดนตีแรงอยู่ครับและเซอินเราปาดครับ ปาดยังปาดครับโอเคแสดงว่าทุก buff ที่เรามีคือโอเคครับและปาดไป สี่หมื่นแปดพัน ครับโคตรเบาเลยนะเออโคตรเบาเลยนะเพราะว่าเซอินต้อง ซี สอง นะครับเพราะถ้า ซี สอง เนี่ยมันจะปาดแรงตาม debuff บนหัวมอนนั่นเองครับเท่ากับว่าเนี้ยเราปาดได้แค่ครั้งเดียวครับแล้วมันก็จะหมดไปเลยเท่ากับทุกตัวจะเริ่มการวน skill ใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองครับ แบบนี้เลยนะลด damage มอนไปก่อนเนาะ แล้วก็ฟีนิกซ์ก็จะใช้ได้นั่นเองครับ แบบนี้ครับ ต่อมาการเรียง skill ตัวอื่นที่มันไม่มาแล้วเนี่ยมันก็จะจบครับซึ่งเราเนี่ยจะไปวนเป็นเซอินต่อไปนั่นเองครับแล้วก็ buff โลมันจะไป buff ต่อนั่นเองเนาะมันจะเรียง skill ตามที่อันไหนขึ้นก่อนมันจะใช้ก่อนนั่นเองครับอันนี้ให้เข้าใจตรงกันเนาะแต่ว่าอันไหนที่มันไม่ได้ใช้มันก็จะไม่ใช้นั่นเองครับ โอเคตีไปเท่าไหร่นะเมื่อกี้ไม่เห็น <laughs> เมื่อกี้ไม่เห็นมังกรมันกระโดดขึ้นท้องฟ้าไปก่อนนะอ่ะต่อมาครับเราก็จะใช้อีวานในการ buff นั่นเองครับ วนไปแบบนี้ชิวๆเลยนั่นเองเนาะ อืม โอเคครับตั้งโล่ให้เพื่อนร่วมทีมครับแบบนี้เลยแล้วตัวลีน่าเนี่ยนะครับจะทำการ buff damage อย่างแน่นอนเนาะเพราะมันวนมาก่อนนั่นเองครับ อันนี้ไม่ค่อยสู้ดีนะ ไม่ค่อยสู้ดีนะถ้าตายก็คือแตกแค่นั้นเองครับเพราะเรายังไม่ได้เริ่มการ heal เลยนั่นเองครับ แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวยูอีก็วน heal กลับมาเท่ากับว่าเราจะใช้เซอินปาดไปก่อนแล้วเดี๋ยวยูอีเรา heal ให้เท่ากับว่าการ heal ลีน่าเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนั่นเองครับ อ่ะเซอินตีไปเอายังไม่ตีโอเคไอ้นี่มาก่อนเท่ากับว่ามันจะวน skill อีกรอบนึงแล้วนะครับ วน skill แล้วหนึ่ง สองแล้วก็สี่แล้วก็ห้าน่าจะตามนี้ครับเท่ากับเราจะได้ heal ของตัวยูอีเข้าไปครับ โอเคเนาะอย่างที่บอกครับการวน skill ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆนะนะครับคนของดีก็วนดีวนจบไวคนของห่วยอย่างผมก็จะวนจบช้าครับแต่ว่าเราเอาจบชัวร์นั่นเองครับ ประมาณนี้ฮะฮิวไปแล้วแล้วต่อไป skill ต่อไปเราจะใช้เซอินปาดนั่นเองครับ โอเคเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ อ่ะ ต่อไปเนี่ยเราน่าจะได้ใช้ skill ของลีน่าแล้วนะครับ เนี่ย ถ้ามันไม่ถึงอันอื่นมาก่อนจะไปก่อนนะกับว่าการวน skill เนี่ยอาจจะดีก็ได้นะครับ อ่ะมารีน่าเราจะเริ่ม heal แล้วนั่นเองครับ พอลีน่า heal เสร็จอีวานก็จะเข้าก่อนนั่นเองครับ ก็จะกางโล่ให้นั่นเองครับ มันก็จะวนแบบนี้เนาะ พยายามเข้าใจการวน skill ด้วยนั่นเองครับ คุณจะได้ทำแบบไม่ยากนั่นเองเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ปึ๊บ อีวานกางโล่ครับ พออีวานกางโล่เสร็จปุ๊บ แรเชลก็จะไปใช้ skill นะครับ จิ้มหัวมอน ทำให้มอนมันตีเราเบาลงนะครับ อันเรื่องหนึ่งครับที่ผมต้องบอกนะครับ ตัวมังกรเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่น่ากลัวครับ ก็คือไอ้ buff สีฟ้าบนหัวตรงนี้ครับ มันจะเป็น buff ที่มันจะตีเราแรงขึ้นครับ ก็คืออย่ายื้อนาน ยื้อนานเนี่ยคุณอาจจะตุยเย่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้เรเชลก็จะปาดฟินิกไปแล้วก็จะจบด้วยการที่ตัวเราไอดีครับ ไม่เดี๋ยวยังไม่จบมัน buff เรื่อยๆเนาะ เราทำ buff ไว้เยอะเท่ากับว่ามันจะบน buff จนหมดครับ ต่อไปก็เป็นลีน่าครับ แล้วก็จะเป็นปาดตัว skill ของยอนฮีนะครับ หรือไม่ถ้าถ้า heal ของยูอีมาก่อน มันก็จะ heal ไปก่อนครับ มันก็จะช้าๆหน่อยนะ การวาง skill เยอะมันจะช้านั่นเองครับ โอเค ถ้ากับว่าเราไม่ได้ปาดนะครับ เรเชลเป็นคนจบนะฮะ แต่ว่าอีวานมาเอาหน้านั่นเองครับ <laughs> อ่ะ โอเคฮะ นี่คือการตีมังกรที่เห็นแบบคร่าวๆนะครับ ว่าตียังไงนะครับ ซึ่งของที่ได้มาก็จะเป็นเซตกากอีกแล้ว คือเซตดีแหละ แต่ออฟกากก็หากันไปเรื่อยๆยาวๆครับ ซึ่งผมใช้เวลาในการตีเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ นาทีเนาะ ก็ประมาณนี้ผมก็พอใจกับการตีแล้วหลักๆแล้วเนี่ย เราจะหาเจ้าตัวนี้แหละครับ ไปทำของออฟหลักกันซะส่วนใหญ่นั่นเองครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้ฮะ ซึ่งการตีมังกรเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ยากขอแค่มีตัวละครก็ตีได้แล้วเช่นกันนะครับแค่นั้นเอง ถ้าพูดถึงตามโดยไทม์ไลน์ในการปั้นตัวละครของผมเนี่ย อีวานนะครับ กับเอ่อรีน่าเนี่ยจะเป็นตัวละครปั้นตัวแรกๆเลยนะครับ เพราะเราไว้ใช้ผ่านด่านแล้วก็ยูอีเนี่ยเอาไว้ใช้ผ่านด่านด้วยเช่นกัน เท่ากับว่าสามตัวเนี้ย มันได้ใช้ยาวๆ ไม่ว่าจะเป็นหอคอยหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ เท่ากับว่าคุณเนี่ยปั้นตัวละครพวกนี้ไปไม่เสียหายเลยเช่นกันนะครับ รวมถึงทั้งสามตัวละครนี้ก็ได้ลงในคอนเทนต์ของกิลด้วยเช่นกันนะครับ รีน่า เอ้ย เจ้าตัวเรเชลด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะฮะสำหรับการตีมังกรก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนไปไม่มากก็น้อยนะครับ ผมไม่อยากให้พวกคุณเนี่ยลอกในการกด skill วนนะครับ เพราะว่า item แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน คุณต้องเข้าใจตัวละครคุณก่อนครับ บางคนเนี่ยกดวนตามกด skill ตามแตกครับ เพราะว่า item ถึกไม่พอนะครับ หรือว่าแรงไม่พอมันจึงเล่นไม่ได้นั่นเองนะครับ อยากให้เข้าใจในตัวทีมคุณก่อนก็คือลงไปเล่นก่อนรอบหนึ่งนะครับ ลองวน skill ดูว่าเอ้ยตัวไหนมันใช้ skill ก่อนนะยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุณลองใช้ดูถ้าคุณผ่าน คุณก็มา set skill ตามที่คุณเคยกดไปก่อนหน้านั้นนั่นเองละกันนะครับ นี่คือแนวแนวในการผ่านบอสทุกตัวครับ หรือว่าการตี auto นะครับ หรือว่าการตั้ง skill ให้มันเกิน สาม อันนั่นเองละกันเนาะก็จะต้องตั้งในการต่อสู้ซ้ำเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ละกันครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับ ซึ่งคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามไปด้วยละกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเกมนี้เราทำกันยาวๆคอนเทนต์มีอะไรก็ค่อยๆถอยออกมานั่นเองละกันนะเอาเป็นว่าวันนี้ประมาณนี้ละกันครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ